เลยฟันเลย
เอาโดนลูกสองหลังมาอีกแล้ว
เหี้ยเน็ตแล็กเนี่ยวะ
รู้ในนี้
โอ้ยกูละเซ็ง
กระโดด
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยช่วยคุย
อะไร
อย่างก็โคตรตลกเลยว่ะ ตามเหมือนแมวอ่ะ
โอบานในร่องรูไอ้นี่เนี่ย
อุ้ย เออทำไมสี่ห้าตัว ลองแล้วน่ะ
แม็กม่วงแม็กม่วง
เปิดตัดพวกเนี้ย
ขอบคุณครับ ไม่เอาหรอก
เงา
ไม่ได้ครับ
โอ้ย
เหี้ย มันตัวอยู่แล้วไหร่
เดี๋ยวมึงนี่แม่งเก่งว่ะรู้ว่ากูนินทามึงอีกด้วยวะ
เหี้ยตายไปแค่เลยสายก่อนนะ
คุย
<laughs>
อืม
เอ้ย
ฉลาดหมดแล้ว เราอยู่นู่น ที่กูพูดหนึ่ง
มีใครเล่น snipe ไหม sniper expert อยู่เนี่ย แม็กไลพร้อม
ไม่เจอจ้า
เออไหนเนี่ยแม่งกูเลย
เจอแม็ก sniper เนี่ยสีม่วง
ไหนวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
sniper expert
Chip terminal is almost ready.
แต่ว่า
ไม่เคยเล่นเลย expert
The safe zone is collapsing.
อ่ะ
รถมา
เฮ้ยมีรถมา
โอ้บานนี้อ่ะ
โหดจังวะ จะมาอีกแน่เลยกูว่ากระตุกอย่างเงี้ยกูได้ยินกระตุกเยอะ
มาแล้ว
เขา
ข้างบนข้างบนข้างบน sniper
มันใช้ซ่อมก่อนนะมันใช้ซ่อมก่อนนะ
เฮ้ย ไอ้ยังเข้ามายิงตายเลย
สามตัวยังต่ำเลยนะ
ตัวสามตัวผมเห็นนะสามตัว
สัตว์เฮ้ย
อ้าวใครเนี่ย มารับระเบิดเหรอ เขาแจกระเบิดก็มารับเหรอคุณนี่
กูเข้ามาในร่องคนเดียวอีก
ขึ้นบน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 
Airdrop has been delivered.
เดี๋ยวไปซ้อนไอ้ท็อปให้
โอ้โหเฉยแม่งพี่เอาไอ้พี่ใครอยู่ผมเนี่ยยิงดิจะตายอยู่แล้วล่ะ ที่ผมเนี่ย
โอ้ยไม่ไหว
ปะคาร่ายิงมาเลย โดนจับแล้วสู้ไป
อะไรวะ
ล่วงอีผายเข้าไปหาเขาลูกซองล่วงเลยไงล่ะ
เหี้ย
Don't give up. You can still return to the battle.
มาทางนี้หน่อยพวกคุณต้องกลับมาทางนี้แล้ว
ไปแล้ว
Your teammate has been killed.
ท็อปกลับมาหน่อยทำอะไรไปไหนมาเนี่ยช่วยหน่อย ยิงมันยิงมัน
เหี้ยลูกกระสุนหมดอีกสัตว์
The airdrop is coming.
ใช้ลูกซองนะท็อปมันใช้ลูกซองนะ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะ
เหี้ยระเบิด
Airdrop has been delivered.
เดี๋ยวผมเอาปืนพกไปยิงหัวแม่งเลย หาไม่เจอนะ
รู้สึกเลยจุดฟรี มาให้นะไม่มีใครบุกเข้ามาเลยงงหาย
เออ
มาแล้วอยู่ไหนวะ
Your dog tag. Wait for the revive flight.
ข้างบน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 ท็อป
หาแป๊บอยู่ไหน
ซ้ายมือท็อปเลย
บนบนบน
วันไหนบอกก่อน
ตรงอาไซรั่มอ่ะที่มันมีรถอ่ะโลโก้รถขึ้นอ่ะนั่นแหละ
มีรถมาท็อปมีรถมาท็อปมีรถมาอยู่ข้างบนเขา
ขวามือขวามือตัวหนึ่ง
เฮ้ยสไลด์มาสไลด์มา
เนี่ย
ไอ้เหี้ยลูกสองเขาเล่นสไลด์เลย
สไลด์มาขวามือท็อปอ่ะ ไอ้เหี้ยวลองขวามือมึง
เหี้ย
หลัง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  นี่โอ้ยหลังหน้าหลังหน้าก็หน้าถูกไหม
โอ้ลูกซองไอ้สัส เอาเพื่อนไม่เห็นเหรอเดินสวนกัน
พี่เหี่ยวระวังด้วยอยู่หลายตัวเกินเพื่อนมันเกิดใหม่ระวังเพื่อนมันเกิดใหม่พี่เหี่ยว
บนบนบน
เรียบร้อย
ไล่แม่งเลยไอ้เหี้ย
ไปหมดละ ไปหมดแล้วแต่เจอ
ขับรถหนีมาขับรถหนีป่ะ
ในบ้าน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 นี่นี่
อ่ะ
เดี๋ยวขึ้นรถ
โอ้ยเหี้ยเขาฆ่าคนมันอยู่ในบ้าน
แอบภาษาอะไรเห็นเลยตีนวะไอ้เหี้ย
ไป ยัง
งงกับมึงมากเลย ตายแล้ว กลับไปเอาของที่เดิมก่อน
กันหมดแล้ว
มีกระสุนเลยเว้ย
ได้
ข้างล่างมีรถสี่อย่างเงี้ยรถสี่รถสี่สมบูรณ์อยู่
ไม่มีเกาะเลยว่ะ
ขอช้อปปิ้งก่อนได้ไหมช้อปปิ้งเอาลูกกระสุนก่อนเหี้ยมีกระสุนยิงแล้ว
อ่ะ
กระสุนไม่มีมีแต่จรวด
เฮ้ยที่ถึงมาเจอ
อะไรนะ ให้ผมว่าเอาอะไรอะ
EMP drone is ready.
เฮ้ยมีตัวมีตัว
เหี้ยมีที่อีกแล้ว
เหี้ยกูช่วยมึงกูตายเลยไอ้เหี้ย
โอ้
มีรถสี่อยู่ตรงสะพาน
ย สู้เขาไม่ได้เลย
เข้าวงว่ะ
แล้วเปลี่ยนเลย
ไม่มีใครดันเข้ามาเลยแต่ก็ที่
เอาเก็บเกิดใหม่ยัง
เราที่ดันเข้ามา
ป่วยอะ แล้วมาเกิด อยู่นี่
Airdrop has been delivered.
นี่อ่ะบ้าไหม
Chip terminal is almost ready.
ลงไปอยู่
เอาเก็บไปไหนมาผมมีคนเดียววะ
ฮออยู่ข้างหน้า
มันมีศพที่ผมอยู่คนเดียว
เข้า อืม
Skill chip ready for assignment.
อัปเกรดเหลืออันนึงอัปเกรดเหลืออันนึง เฮ้ยฮอมา
พอมา
Collapsing. The EMP drone is ready.
เฮ้ยไปเก็บเพื่อนมันชัวร์เลยมุ่งไปอย่างนั้นน่ะ
โอ้ย ล็อกไม่ทันเลย ตกมาก่อนพอดี
ไปไหนวะไกลเกินออกนอกวงแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ
กล่องเขียวเหรอ เออแล้วสี่คนอยู่นี่ตามมาเฮ้ยใครจะใช้ส้มกรอบป่ะทีมเราอ่ะ
อ้าว
ไม่มี
เออมันคือขึ้นส้มกรอบสีเขียวบนแผนที่เห็นปะ มีใครเห็นของสีเขียว
เออเห็น
เฮ้ย
บนแผนที่ปะ
โอ้ยจุดนี้ไม่มีคนละ
เออเห็นอยู่
หายไปแล้ว
ไปไปไป
กลัวเป็นพวกมันมากกว่า สีเขียวข้างหน้านะ
1 จาก 100 ตัวไอ้ที่ ที่60คืองง
เทียบ
EMP drone is ready.
เชี่ยโดน แอบไหนวะ
Enemy down. Enemy eliminated.
หลังคาเหรอขึ้นมา
หาดินแล้ว
ในเทนในขบวนรถไฟไอ้เหี้ย
ไอ้ชอบแม่งยิงกูยิงเร็วกูมันกินเลย
เจอแพ้ เหี้ย เหี้ยจะตายกับเจอไอ้เหี้ย
The EMP drone is ready.
ระเบิดควันนะ
เฮ้ยต้องกอง airdrop มีตัว
แม่งไม่เข้ากันนะ ยืนวัดกันอยู่แต่ข้างนอก
Airdrop.
ที่ควันมองไม่เห็นใครเลยวะ
ตัวขาแล้ว ขาแล้ว
นะ ไม่ดีเลยไม่ยอมเข้า
เฮ้ยรถมาจากสะพาน
เข้า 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 เข้าแบบที่แบบ
รถมาจากสะพานรถเขียวรถเขียว ไอ้ซ่อมเกาะคนเมื่อกี้เลยไอ้ซ่อมเกาะคนเมื่อกี้
ก็ว่าอยู่หายเห็นต้องเกาะอยู่ ไอ้เหี้ยยังไม่ตาย
เข้าเข้า
โดน
ยกทีมเลยสัตว์ ไอ้สะพานเป็นรถมาอีกคันว่ะ โอ้โหรถเยอะชิบหาย ถ้าสุดท้ายสัตว์
ใส่ห่ออยู่ไหนใส่ ห่อ
Watch out. K9 unit incoming.
ไม่มีล็อกฮอเลยครับ
Location exposed. The
รถป้อมปืน
ผมมี
EMP drone is ready.
อ่ะใกล้พังแล้ว
เครื่องบินมาอีกระวังเครื่องบินทิ้งระเบิด
จริง จริงแม่งวัดกัน200 กว่าตัวหมด
แม่งเอ้ยรถป้อมปืน
โดนมาไหมมีคนโดนมาไหม
กูโมโหแล้ว
มีคนโดนลงมาไหม
ภาษาด้วย9 คน
เฮ้ยระวังโดนเครื่องบินยิงนะเว้ย
โดดที่ไหนวะ
อืม
Chip terminal
เครื่องบินเจ็ตกระโดดเหรอกระโดดแล้วเครื่องบินเจ็ตอ่ะ
ready.
ผมอยู่รถถังผมจะขับรถถังยิงคนแล้วเนี่ย
อีก ไม่อีก
ข้างบนหลังคาว่ะ
กับดักวะ มีกับดักเหรอ
บนหลังคาบนหลังคามีตัวหนึ่ง
The EMP drone is ready.
ตีอยู่ใกล้ๆนะเนี่ย
เออนั่นแหละไปไหนแล้ววะเนี่ย
Airdrop has been delivered.
เชี่ยเมื่อกี้เห็นตีนอยู่แม่งแอบไปไหนวะ
เออ
เฮ้ยมีคนโดด
รถถัง
เห็นตีนมาทาง
มีคนโดด
ก็สองคันเหรอที่หกคัน
นู้นเหมือนกัน
เขาบอกว่า
มีคนโดด มีนี่แบ๊มันไม่เก็บเพื่อนมันแล้ว
เย้
หลังคาหลังคามีตัว
ลงข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวไปอยู่บนหลังคาว่ะ
หน่อยตามมาหน่อย
เห็นแล้ว
เฮ้ยก่อแตกก่อแตกแล้วยิงกันน่ะ
ลงมาข้างหลังแล้ว
The EMP drone is ready.
โอ้โห
ไปยัง
ตายเลยตายเลยตายเลย
วงแหลกแล้วนะครับวงแหลก
มีคนลงไป
โอ้ยิงไม่ทันไปท็อปเลยเว้ยเร็วเกิน
แล้วให้มันยิงเยอะ
เออยิงไม่ทันไปเลยอะ
แพ้เพราะยุงกัดนั่นเลยพี่
ไม่หมดหลังคาหมดหลังคาเหี่ยว
เจ็บหนักเจ็บหนักแม่งยังไม่ตายทีเกือบตายแล้ว
The EMP drone is ready.
เจ็บเจ็บเจ็บนั่นแหละ
ในบ้านมีตัวนึง
ไหนวะ
ตายไปแล้ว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  บ้านตายไปแล้วหนึ่งตัว
พี่เจ็บไปแล้ว ตัววิเวียนอ่ะ
ผม แม็กม่วงซะด้วยมีกระสุนแล้ว
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The EMP drone is ready.
เราไม่ได้ปืนแต่งกันนี่หว่า
ไม่ได้เลย
ลูกซองแต่งอยู่เนี่ยท็อปลูกซองแต่งอยู่เนี่ยลูกซองแต่งอยู่ในกล่องเนี่ยท็อป
มัวแต่ฆ่าชาวบ้าน
The safe zone is
เข้าไปเลย
ไม่ไหว
เฮ้ยเจอแล้วฟิกตรงก้อนหินข้างหน้า
เฮ้ยมีตีนมีตีน เรียบร้อยสัตว์คนด้วย เชี่ยวงแรงเว้ย
แรง
ขึ้นอ่ะ
เชี่ยข้างหน้ามีตัวหือ
ระเบิดควันกันไว้อยู่
โอ้ยเหี้ย
Down to the last 5 teams.
ไปได้ผ่านแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยเออ
ไม่ทันละ เย็นแรงจัด
เอ้าใครรอดใครตายอยู่เนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยผมไม่ทันละ
วงแรงมาก
แรงจัด
วงแรงมากรีบขึ้นเข้าไปเลย
อ้าวทุกคนตายหมดแล้วเหรอ
ไปวง
เราทำคานเข้าไปอยู่
เนี่ยแหละวงแรง
ขาเข้ามา
ไม่รู้เยอะเหรอวะ
สัตว์เอ้ยไม่ทันละจบ
หน่อยนะพี่ปิ๊ก
มันก็ตายทั้งคู่
โอ้ย
ของผมมีเกาะ3อยู่นะศพผมอ่ะ
ยังชีพหาย
ไม่ทันแล้วรีบรีบเข้าเลยฟิกเดี๋ยวฟิกตาย
ตายตรงนี้หน่อยตรงพี่เข้าไปก่อนเลย
ข้างหน้าสเกล
รอเข้าวงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชุบอีกที
Chip terminal is almost ready.
วงมันบีบปะวะ
มีโดนเลยนะ
โหวงต่อไปกำลังจะมาแล้วว่ะ เออ
เข้าวงก่อนครับ
The safe zone is collapsing.
ซ้ายมือ
ข้างบนเนี่ยเจอเลยอ่ะข้างหน้าบนเลยนะ
เอ
เรียบร้อย
Reloading.
อ
Getting close to victory.
เชดเอาเว้ยเอาเว้ยเว้ยเอาเว้ยเว้ย
ขวามือขวามือ แยกล่าง
ระวังป้อม
Holographic decoy released.
เชดโตเจ๋ง
แยกล่างอีกที
เยสสุดยอด
เช ดชนะเฉย
โอ้โหฟิก
เชี่ ย
เดี๋ยวส่งวิดีโอให้เลยฟิก
จังหวะนี้สวยจริงไอ้เหี้ยฟิกไม่เก็บเรียบ
เออ สวดยอดลูกพี่